บ้านนี้ผมมาอยู่กับหลวงปู่แปดปี
อ๋อค่ะ
หลวงปู่ไปไหนผมก็ไป
อ๋อค่ะ
นี่ ไงก่อนก่อนนี่สมัยก่อนนี่ไม่มีนะนี่หลุมนี่เขาขุดเอาไปนี่กินไปต้มกินบางทีคนไหนก็บูชาเขาก็หายเลยหายนี่นะนี่
ได้
นี่นี่นี่ตรง
ตรงนี้ที่เขาขุดใช่ไหมคะ
ครับนี่นี่นี่แต่ก่อนไม่มีแต่หมู่ก่อนมันเสมอ
อืมสวัสดีค่ะ วันนี้แม่ลีกับครูหยาได้มาเยี่ยม กระท่อมสุหลวงปู่สวงเพราะว่า นานแล้วที่เราไม่ได้มา วันนี้คิดถึงมาก
นี่
ก็เลย เอาส้นกับธูปเทียนแล้วก็
แต่ก่อนนี่ไม่มีหลุมนะ หลวงพ่อตรงนี้นี่เขา
แตงโมนะคะ มาถวายหลวงปู่
มาวันนี้ไม่เจอคุณลุงสุทนกับ คุณป้าเสวยนะคะแต่ว่ามาเจอลูกศิษย์หลวงปู่สวงอีกคนหนึ่งก็คือคุณลุงประสิทธิ์นะคะ
เราตรงนี้แหละ ปัก
อ๋อ
ครับนี่
ปักตรงนั้นเหรอคะ
ครับนี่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 นั่นแปลงมีด้วยนี่เขาให้ทานในตรงนั้น
อ๋อทาได้
นี่แต่ก่อนนี่สมัยก่อนนี่ไม่มีนะนี่หลุมนี่เขาขุดเอาไปนี่กินไปต้มกินบางทีคนไหนก็ บูชาเขาก็หายเลยหายนี่นะนี่ นี่นี่นี่ตรง
ตรงนี้ที่เขาขุดใช่ไหมคะ
ครับนี่นี่นี่แต่ก่อนไม่มีแต่หมู่ก่อนมันเสมอ
อืม ตรงนี้เป็น
อืม เขา
ที่ที่บ้านหลวงปู่เยี่ยวขี้
อ๋อค่ะ
นี่
อืม
นี่แหละ
เขาขุดเอาไปต้มกินเหรอคะ
เขาขุดเอาไป
ครับเขาเอาไป ต้ม
โอ
ต้มดื่ม
้
ครับ แต่ก่อนนี่ฝนตกมากนี่เขานี่น้ำท่วมนี่หมดเลยก็ว่าไปตักนี่น้ำทะเลมากินหน่อยท่านบอกนะ
อืม อืม
ค่ะ
ตักยังไงน้ำในทุ่งนานี่
อืม อื
ว้า
<laughs> ครับน้ำไหลนี่อะไรมันจากนี่ไปนู่น
ม อื
อืมแกบอก
ม
อะไรนะน้ำอะไรนะ
ไปตัก น้ำน้ำอะไรตรงนี้หลวงพ่อ
อ๋อนมัสการ
บ้านนี้หลวงปู่เขาว่าไปตักน้ำทะเลมากินหน่อยสิ <laughs> แกบอกว่าน้ำทะเล ตักมาให้แกกินน่ะ
อืม
แต่แกกินนะฉันนะ โอ้
อ๋อ
โอ้
อืม คุณลุงชื่ออะไรคะเนี่ย
ประสิทธิ์ครับ
ประสิทธิ์เป็นเป็นญาติอะไรกับคุณลุงสุทนคะ
ไม่ผมไม่ได้ญาติครับ
อ๋อแต่รู้
สนิทกันเลยผมอยู่กับหลวงปู่มา แปดปี
อ๋อค่ะ
ครับ ผมอยู่
ตอนหลวงปู่มาอยู่ที่นี่
ครับอยู่นี่ละผมแต่บ้านเกิดผมอยู่อยู่กันตรารมบ้านนี้ผมมาอยู่บ้านนี้ผมมาอยู่กับหลวงปู่แปดปี
อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะ
หลวงปู่ไปไหนผมก็ไป
อ๋อค่ะ
นี่ ไงก่อน
คุณลุงมาอยู่บ้านอะไรคะตรงนี้
ผมอยู่บ้านกระเปอโร
โอ้กับพืรู
ครับกระเปอโรบ้านจบกตรงนี้เอง
พอหลวงปู่ พอหลวงปู่มาอยู่ตรงนี้คุณลุงก็มาเป็น
อ๋อ
มานอนมาครับนอนหลวงปู่นอนตรงไหนนอนไปนอนเรื่อยไปนอนในป่าในดงเลย
อ๋อ อ๋อค่ะ
นอนนอนกับหลวงปู่
แล้วตรงนี้เคยมานอนไหมคะ
อืม
เคย เคยมานอนเนี่ย
อืม
ผมมานอนเนี่ยได้เลขผมก็ยกเลข สี่หมวดถูกเป๊ะเลยแต่ผมหาซื้อไม่ได้
อ๋อค่ะ
<laughs> โอ้ผมก็งงเลย วันนั้นผมซื้อสองสามห้า
อืม
ห้าห้าแปดสามไม่ได้ผมซื้อสามเจ็ด ลอตเตอรี่
แล้วมันออกอะไรคะ
มันออกแปดสาม
โอ้ <laughs>
บนรางเลยผมได้วันนั้น
ซื้อซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้นะ
ครับผมหาซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้เลยผมเอาสามเจ็ดมันจะลงบ่สามเจ็ด
อืม
มันนี่แปดสามจริงๆ
อืม อืม
<laughs> ผมซื้อสองสามห้าห้าใบ
อืม
ถูกข้างบนอยู่แต่มันไม่ได้
อืมแล้วไม่ได้เล่นใต้ดินเลยเหรอคะ
ครับผมไม่ไม่ซื้อเขาให้บาทบาทละยี่สิบ
อืม โอ้ใช่เนาะอืม
ครับเขาให้บาทละยี่สิบ
เราก็ใจเสียมกันเนาะได้น้อยเกินไป
ครับ แต่วันนี้ผม ผมนี่เชิญอาจารย์เขายกศาลเจ้าขึ้นบัดนี้ศาลเจ้า เขาแม่นั้นเขาบอกเลขผมเลยผมซื้อลอตเตอรี่นี่ กี้นี่
อืม
ผมยก ยกศาลเจ้าแล้วก็ผมก็มานี่แหละ
อ๋อได้เลขอะไรคะศาลเจ้า
ครับ
ที่เลขศาลเจ้านี่ฉมังเหมือนกันนะคะ
ผมซื้อ ครับ เอนี่เลขล่างนี่เขาให้สี่แปด ไอ้ที่
อ๋อ
โอ้มาไกลเนาะ ค่ะ หลวงพ่อฝันหรือว่ายังไงคะถึงได้มา
ที่เลขว่าที่เลขนี่ข้างบนน่ะเขาให้เก้าศูนย์เจ็ด
อืม
ครับเก้าศูนย์เจ็ดเมื่อเช้านี้เองนะ
อ่าข้างล่างสี่แปด
ไออันนี้อันนี้ผมฟันตอมวดอันนี้ห้าหกเลยผมว่าจะเอาศูนย์ห้าหกไม่ได้ผมห้าสิบวันแล้วนี่ไม่ได้
โอ้
เลขนี่ไม่ได้ นี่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 ครับนี่
อืม
ครับนี่แปลงถ้าบางทีมีโชคเห็นเลยนะครับ
อืม
อ๋อตรงนี้เหรอคะ
ตรงเสาใช่ไหมคะ
ครับครับนี่เห็นบอกผมบอก
เป็นเป็นเป็นเสา
สาวหลวงปู่
เสาหลวงปู่
ครับ
อืม
นี่แหละนี่เห็นบอกแป้งอยู่ครับ
เสาดั้งเดิมเลย
ครับ
เสาดั้งเดิมเหรอคะ
อืม
ครับ
อืม
อืม
นี่เสาแก้แก้จุดนี่เกือบหักนี่ผมเอามือแตะๆอย่างนี้ไฟไม่ไหม้นะนี่
อ
อ๋
โอ้
ืม
อ
แปลกว่าไฟไม่ไม่ไหม้มือเลย
อืม
นี่แก้จุด เกือบหักนี่
อื
ค่ะ
ม
แต่อันนี้เป็นเป็นเสาของกระท่อมเหรอคะ
ครับครับ ที่หลวงปู่ล่ะทำ นี่แหละ
อืม เรามาเรื่อยๆแต่ไม่เคยได้มาทานนะนะ
นี่นี่แหละนี่
เราก็มาบ่อยๆค่ะแต่ว่าไม่ได้ไม่เคยได้มา
นี่ ผมว่านี่นี่
อืม
นั่ง
หักดอกไม้อะไรก็ขอหลวงปู่บางทีนี่ไปต้มกินอะไรหายเอวหายตรงนี้นะนี่นี่
อืม
อืม
นี่ผมบอก
อืม
ค่ะ
เลยเนี่ย นี่
อ๋อค่ะ
นี่ตรงนี้บอลหลวงปู่เยี่ยวขี้
อืม
อืม
นี่
ถือว่าเป็นดินศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ครับแต่ก่อนเนี่ยนี่ดินเรียบอย่างนี้เอง
อืม
อันนี้มันขึ้นนี่
อืม
มันขึ้นหลวงปู่วัดสหารแล้วก็มันขึ้นตรงนี้มาเลย
อืม
โอ้ผมก็แปลก
อืม อืม
วันนั้นนี่จะทำไหมก็เออไม่ต้องทำ
ค่ะ
บ้านหลวงปู่เอาไว้อย่างนี้เหมือนเดิมอ่ะ
ค่ะให้เห็นเห็นของเดิมเนาะ
อืม
ครับเลยนี่เขาซื้ออันนี้อิฐมาก็ให้ขึ้น กราบ
ข้างหน้า
ครับ
ส่วนข้างหลังก็เหมือนเดิม
นี่แหละนี่ ครับข้างหลังก็เหมือนเดิม
ค่ะ
อืมค่ะกระท่อมหลวงปู่นะคะ
นั่นว่าวผมทำนะมาให้หลวงปู่
อืม
อืม พี่ก็มาจาก
แต่นี่ไอตอนนี้
กำแพงเพชรค่ะ
กำแพงเพชร
ไม่นี่เขาเอาไปแต่นี่ผมบอกผู้ใหญ่ในแถวนี้ละเขาไม่เอา
ระวังทาแป้งอยู่นะคะ อืม อืม
เลยหลวงตาพุธเขาเอาไป
เอาอะไรคะ
อืม
เอานี่
สรีระท่าน
เอานี่หลวงปู่ละไป
อื
โอ
ม
้
นี่แหละผมบอกผู้ใหญ่ผู้ช่วยเขาให้เอาไว้นี้
ดูในยูทูบเออ เออเออ ดูในยูทูบก็อยู่
แต่ แต่เขาว่าพระ แก้ผ้าแก้อะไรจับนมจับอะไรนี่ล่ะ นี่เขาไม่ไม่ชอบทางนี้
อืม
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 อืม ถ้าคนมาเยอะแกแกก็ผ้าเอาแก้เลยอะ ครับ
อืม
ให้เงินยังไงแกไม่เอาหรอก
อื
<laughs>
ม
แต่ให้ไปดูกระเป๋ายามนี้เงินอ่ะ
นี่เดี๋ยวที่ว่าจอมปลวกอะไรเนี่ยหรือว่ายังไง
อืม
อันนี้นี่แหละนี่บอลที่หลวงปู่เยี่ยวขี้ ไอ้มอนี่แต่ก่อนนี่มันยังนี่แหละหลวงหลวงพ่อ ยังนี่แหละดินเสมอเป๊ะเลย อันนี้มันมันขึ้นมันเองนี่ที่หลวงปู่หานแล้วก็มันขึ้นเลยนี่ นี่ มันขึ้นเลยขึ้นมาเลย ไม่รู้มันขึ้นมาแบบไหนก็ไม่รู้นี่ดูดิมันขึ้น
ก็จะเป็นเลขด้วยนะ
ครับไม่รู้ครับ แต่ก่อนนั้นมันเสมอ
มาดูเลขข้างล่างหน่อย
แต่ก่อนเสมอ
หลวงปู่ก็จะให้ให้เลยแล้วปู่ให้เห็นเลยนะ ลูกศิษย์มาแต่ไกลเด้อนี่
เออนี่ ถ้าคนไหนดวงดีก็กราบ
อืมหลวงพ่อมา
อ๋อ
ก็ได้
มาจากไกลมาก
อุตส่าห์มาแต่ไกล
ไกลมาก
อืม
ไกลมากเดี๋ยวหลวงปู่เห็นไหม
เออ
อืม
ไงหลวงปู่ให้เลย
เออ
ให้ชบานี่แหละ
เออใคร
ชบานี่แหละให้ได้
เดี๋ยวนี่บนแกเลยบนไว้เลย
ทีนี้ เขาเอาไปทางในเออจริงๆนะดูดูใน
ครับ
หลวงปู่นอนตากฝนก็ไม่เปียกใช่ไหมคะ
ไม่เปียก
อืม แต่ลูกศิษย์เปียก
เปียกครับผมเปียกผมก็งงอยู่
ทุกคน ค่ะ
เออเออแกทำไมไม่เปลี่ยน
นี่ตรงนี้นี่แกเข้าไปกระทมโน่นน่ะนี่
ได้วิชาอะไรกับหลวงปู่บ้างไหมที่เป็นคน
ไม่แกตีให้ผมไม่เป็นไรเลย
ฮะ
ผม
ไม่ให้วิชาอะไรไหมได้เรียนวิชาอะไร
ผม ได้ครับนี่ได้
ได้อะไร
ลง
ไหนในเรียนเรียนวะ
เรียน ครับเรียนครับ
ไหนดูไหนดูเรียน
เรียนเขาแล้ว
ไหนเหรียญรุ่นไหน
กับมือเขาเลยนะ
เอ๊ะ
จะให้ผมวะ
นี่
เหรียญอะไรโอ้รุ่น
นานแล้วนี่
นานแล้วนี่
ครับ
อ่าที่ว่าเดี๋ยวรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ว่าไอ้อย่างเขาสร้างที่ว่าหลวงปู่ยังพันตายนะ
เอ้ไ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 อ้นั่นนี่หลวงพ่อเขาซื้อครับผมเลยผมถวาย
รุ่นรุ่นนั้นเออ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ ถ้าปล่อยเท่าไหร่
ลูกเขาให้สามพันแล้วหลวงปู่พ่อหลวงพ่อผมแม่
อ๋อ อ๋อ
ให้ นี่อันนี้ นี่หลวงปู่นี่ นี่นั่งอยู่ตรงนี้แหละหลวงปู่วัดบ้านในแล้วก็ดินนี่หลวงปู่ไปต้มกิน
ค่ะ วันนี้เราก็ได้มากราบหลวงปู่อีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจาก
ครับ
โควิดระบาดเราก็ไม่ค่อยได้มาค่ะ
ครับ มันมารอบ รอบนี้นะระบาดเยอะนี่
ค่ะ
โอ้เที่ยวนี้
วันนี้ก็
ระบาดเยอะ
ไม่ได้มานานนะคะวันนี้ก็มีของมา
มีส้มค่ะ
ถวายนะคะมีส้มนะคะ
เออ
แล้วก็แตงโมี
แล้วก็ม แตงโมแล้วก็น้ำส้มน
น้ำส้ม
นะ
้ำแล้ว
น้ำ
ค่ะ
ก็ธูปเทียนค่ะ
ธูปเทียน
เทียนแล้วก็มี ดอกบัวที่เป็นต้นนะคะในกระถางกะว่าจะเอามาปลูกนะแต่ไม่เจอคุณแม่เสวยนะคะ
ดอกบัวที่เป็นต้น แต่ไม่เจอ
อืม ไม่เจอ
ลุงกับป้าเนาะเรา
เออ
ค่ะ
ก็ไม่รู้จะเอา ปลูกยังไงเนาะไม่เจอเจ้าของ
อืม
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวก็ท่านอาจจะมาแล้ว
ก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาทุกนี่
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็มา
ค่ะ
ผมก็ยังงงอยู่นี่
ลุงประสิทธิ์นะนับไก่ได้เท่าไหร่นะคะ
ได้ สองร้อยสิบสอง
อ่าสองร้อยสิบสองตัวคุณลุงบอกว่าเคยนับงวดหลายงวดก่อนใช่ไหมคะ
ครับถูกเป๊ะเลย
ถูกเป๊ะเลยอันนี้ก็สองร้อยสิบสองนะคะ
โอ้
โอ้นุ่นไปทางนู้น
ขอบคุณมากค่ะคุณลุง
อ่า